สวัสดีครับเพื่อนๆชาวออนไลน์ทั้งหลายทั้ง Facebook และเรียว ครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับผม เอส เค Healthy สายสุขภาพมือใหม่ วันนี้จะมาพูดถึงอุปกรณ์ออกกำลังกายภายในบ้าน ลูกกลิ้งที่กำลังกำลังเป็นที่นิยม ในตลาดทั่วไปและตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้จะพูดถึงข้อห่วงใยสำหรับการใช้ลูกกลิ้งนะครับ สำหรับบางคนยังอาจ จะยังไม่ประสบกับตัวเองนะครับผมก็ได้ใช้มา ก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ เห็นจุดด้อยจุดแข็งของมันนะครับ สำหรับตัวนี้ข้อห่วงใยก็คือ เวลาเราเล่นนะครับ ช่วงที่ยืดเหยียดตัวไปที่ระยะดันออกไปนะครับ เราควรจะหาจุดที่สิ้นสุดนะครับ เน้น ถ้าไม่มีที่กั้นให้ยึดที่ผนังห้องนะครับเพราะเราเล่นภายในบ้านหรือว่าถ้าเล่นที่ยิม หรือ ที่ฟิตเนสภายในบ้านที่พื้นที่เราจัดไว้ก็ต้องมี จุดกั้นนะครับที่สิ้นสุดเพราะว่าบางทีถ้า พลาดมันเราไม่สามารถล็อกให้มันหยุดได้ด้วยกำลังของเราเองมันจะเกิดอันตรายได้นะครับ อีก จุดหนึ่งที่จะเกิดอันตรายก็คือ ข้อมือนะครับโดยเฉพาะบุคคลที่ ยัง ไม่มีความแข็งแรง ยังไม่ได้ออกกำลังกายต่อเนื่องข้อมือนะครับจะเป็นจุดด้อยมากๆเพราะว่าการที่จุดศูนย์รวมน้ำหนักจะไปอยู่ที่ข้อมือนะครับช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงที่เริ่มต้นช่วง สตาร์ท จุดน้ำหนักถ่ายเทลงจะไปอยู่ที่ข้อมือนะครับ ดังนั้นก็ ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังกับการใช้ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เคยมี ประวัติเกี่ยวกับ กระดูกสันหลังต่างๆหรือกล้ามเนื้อหลังต่างๆให้ใช้ความระมัดระวังและศึกษาให้ดีนะครับไม่งั้นจะได้เจ็บตัว เสียเวลากับแทนที่จะได้ประโยชน์จากมันนะครับกับเสียเวลาต้องไปรักษาตัวอีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับด้วยความห่วงใยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ